อืม
อันนี้ ค่า ปัจจัยค่าน้ำค่าในปู ให้ปูเรียกทูบให้เด้อปู เดี๋ยวกดทายก่อน ป่า
อืม
นนกกดูนนดูเลยบ่
วัดป่าหยังก็ปู
ต้น ต้นดูไง
ต้นดูไง
วัดป่าต้นดูใหญ่ มาให้ปูเสียงเสียงท้ายนี่ทูบทูบนี่ให้
จ้ะ
แล้วก็สิไปจุดขอโชค
ให้ปู่เลือกธูปให้
อืมให้ปูเรียกทูบให้ กับปัจจัยค่าน้ำค่าไฟแล้วแต่ปูจะไปใส่ ตามอัธยาศัยปู เอาปูเรียกทูบมาเนี่ยปู
ปู่เพิ่นสิบอกเลขแม่นแม่นบ่ค่ะแม่รันส่วนมากโอ้เพิ่นอยู่องค์เดียวบ่ค่ะ
แม่น องค์เดียว
ค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะค่ะ
เอาได้แล้ว สาธุ
โอ้สาธุ
เอา อย่าให้มันหลงกันเด้อปูเรียกให้นี่
เอาจับไว้จับไว้อืมเตรียมจุดบัด
อืม อืม
เอายังยังสามอันนั้นเฮา
ไป
เอาถวายปู่ก็ได้จ้ะ
อืมเอาไว้นี่ละซะ
สามอันเนี่ยไว้ไว้นี่แหละย่ามมาหาปู
สิขอปู่หมด
ค่ะ
เออเออ
ได้ยินข่าวว่าทั้งหลังนี่เป็นวัดเก่าบ่ปู่เป็นอัน อิหยังเกาะเพิ่นเอิ้น
ของเก่า
ของเก่า ปู่บ่ฮู้ยินพี่น้องโอ้
ปู่บ่ได้ยิน
เพิ่นบ่คงยินเด้อค่ะ พี่น้องเพิ่นอยู่องค์เดียว
เนาะอันนี้ก็ให้อีก
อ๋อเพิ่นให้จุดสองอัน
สองอัน
อืม
สองอันบ่ปู่
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
โอ้ไม่ได้ยิน
<laughs> ถามแนวไป <laughs> ให้จุดสองอันบ่
ปู่ก็หยิบให้สองอันครับ
ให้สองอันบ่ปูให้จุดให้จุดสองอันนั่นบ่
เนาะ
ครับแต่ว่าอย่างนี้คือเห็นสามหาแล้วล่ะพี่น้อง
อืม
เอาก็เห็นไว้
อืม
<laughs>
นั่นน่ะ
เอาคือสิมีเลขเร็วแท้
อืม
มันได้จุดอยู่
อืม
คือเมือดแต่ละ บ่ทันได้จุดแต่ว่าอยู่ข้างนอกเห็นเลขสามกับห้า
เอา
นั่น
มันคือให้สองอันมื้อนี้มี
โอ้ยบ่แม่เออเด็กอัน อันนี้เป็นธูปพระอัน
บ่
อืม
พระพิฆเนศ
โอ้โห
ทูปพระพิฆเนศ
ค่ะก็เลยมีสามหาเอา
อืม
อืม
ให้สองอันปู่ว่า
ในสองอัน
ปู่บ่ฝันบ่ค่ะ
พอแล้วเรียกกันพอแล้ว
พอแล้วว่าซั่น
อื
ไปไปจุดบัดนี้เฮา
ม
อ๋อไป
ไป
ไป
ปู่ให้ไปจุดเอา
สำหรับปู ปูอยู่นี่นี่เทละเม็ดเทละคูเท่านั้น
ปู่หยังค่ะ หืม
ตรงตรง
ตรงๆได้บ่ค่ะ
แมนครับ ตรงตรงเลย แต่ว่าสำหรับในพรรษานี่ปูเราบ่ให้
ลองหมดอยู่
แล้วให้จุดธูปเอา
ปูทางไกลจากภูเขาค้วยกับบ่มาเพิ่นเขาจำพรรษาอยู่พุ่น บาดนี้มื้อนี้ก็เลยเอาธูปนี่มาให้ปูหยิบให้เพื่อว่าจะไปจุดขอโชคขอลาภอยู่ทางฝั่งพุ่นล่ะ
หม้องหม้องที่ว่าของเก่าน่ะบ่ค่ะ
มานี่ ครับ
เป็นพระธาตุเก่า
เป็นพระธาตุเก่า
อืม ค่ะ
หาหยังเนาะปู่บัดนี้
ปู่หาหยังน้อให้บัดนี้
ส่งสิได้ขอของดีอยู่
อืม
ประกาศ
โอ
เนาะ
ปากกาเอา
้
นั่น
ใจอ่อนเด้บานปู่
โอ้ปู่ใจอ่อนแล้ว
ฮะ
ใจอ่อน
แดงจึ่งครึ่งเลย
อืม
เอาสีแดงเลยบ่ปู่
นั่นเห็นบ่
ปู่ใจอ่อนนะคะ วันนี้ว่าสิบ่ให้มีอยู่ตัว
นี
ป้
ป
่
าโธ่
าด
เออ
เห็นบ่พี่น้องบาดเนี่ย
หกหกศูนย์บ่
นี่หยังระบาดนี่โอปอ
โอ้
ตัวใดนั่น
หกหกศูนย์
ตัวใดปู่
หรือศูนย์หนึ่งหนึ่งเอ้า
เออ
เงื้อเก้าเก้า
ตัวไหนครับ เนาะ
อื้อ
ศูนย์เก้าเก้าเบิ่งทางนี้
เบิ่งทั้งนี้เป็นเก้าเก้าเนาะน้อง
หันหันมาทางผีที่น้องน้องหันเออ
เอาหันหันดีๆ
เออเอาหันดีๆเด้อเออนั่นน่ะ
หันใหม่ดู เออหกหกศูนย์เนี่ย
อืมเอาไว้เอา
หกหกศูนย์บ่ค่ะปู่ปู่กับบ่หูยินเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่องค์เดียวค่ะ
ปูบ่ได้
ปูตัวใดล่ะปูเบิ่งเอาดิบัดนี้
อืม
เบิ่งเอา
อืม
เบิ่งเอาบ่เพิ่นน่ะ
ปูบ่ค่อยได้ยินจ้าพี่น้อง
ปูเราบ่เคยได้ยินบ่เคยเว้า
เราเว้าน้อยๆดอก
อืม
เนาะน้อยๆ
โอ้แล้วเว้าน้อยๆ
อืม
เตรียมรถให้เขาเมื่อวานนี่แล้วเนี่ยอยู่
เว้าใน โอ๊ตเจิมรถ
โอ้เลขเจิมรถ
อืม
นานนาน
พูดน้อยแต่ต่อยหนักเอ้า
อืม
ทูบก็ขึ้นให้
ตัวสองอันบ่ได้จุด
อืม
เอ้าคือมาเทสองอันเนาะบาดนี่
อันนี้คือเอาขึ้นไปไว้
ให้เอาเลขนี้เลย
เต้
สองอันก้อนนี่
แม่นบ่ปู่
อืม
ค่อยไปจุดคันสิจุดคันบ่จุดก็คือเอาอยู่นี่
อืม
สิจุดบ่คันจุดหามันเป็นตัวเดียวกันนี่เฮ็ดจังไดบัดนี้
เลขออกวันเสาร์
หึ
หือ
เลขออกวันเสาร์
ค่ะ
อืม
เลขออกวันเสาร์
เลขออกวันเสาร์ที่แรกว่าสิบ่ได้แม่นบ่โอปอ
จ้าเพิ่นว่าสิบ่ให้นะ
ว่าสิบ่ให้เข้าพรรษานี่บ่ให้
เพิ่นให้ไปจุดธูปว่าซั่น
ก็เลยมาให้ปู่เรียกธูปให้นี่ธูป
อืมบ่ถูก
ปู่เรียกให้สองสองธูปธูปนี่เป็นส่วนที่เหลือดอกนะ
ค่ะ เพิ่นเอาคืนเลยนะ
แล้วบัดนี้เอาปากกามาดึงสมุดปากกาปากกาปู่มาเขียนให้นี่พี่น้องเลขตัวใดเนี่ยเอา
เบิ่งทางเจ้าเป็นตัวใด
ตัวนี้อาจเป็นหนึ่งได้เหรอ
อืม
อืม
อาจเป็นหนึ่งอาจจะ
อาจจะ
อาจจะ
ตัวอยู่ท้าย
หกหกหนึ่ง
หก
หกหกหนึ่งหกหกศูนย์
หกหกศูนย์
หกหนึ่งศูนย์บ่เฮ็ดจังไดเพราะว่าตัวใดอาจเป็นหนึ่งตัวศูนย์น่ะ
เออ
ตัว
ติ
ตัวศูนย์
ศูนย์อาจเป็นหนึ่งได้
เต้
อืม
แม่น
มักก็เอาบ่มักก็เอาไว้บ่ได้บังคับผู้ใด
นั่น
อ
โอ้
พูดน้อยแต่ต่อยหนักนะ
ืม
ผู้เว้าหน่อยๆดิ
ปู
<laughs>
<laughs>
คือส่วนมากเลขจะแม่นแม่นบ่ค่ะแม่รัน
จ้าเราบ่ให้เลขหลายตัว
โอ
อืม
เราให้ตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้น
้
เทละเม็ด
แต่ว่าเราแห่งว่าขึ้นลงเอาวัติปู
อืม
ฮะ
อืม
เลขปูน่ะ ส่วนมากขึ้นเอาลงเอาจังซี่บ่ปู
มันสิเป็นแต่ตัวท้ายเท่านั้นสิผิดตัวหน้านี่สิตรง
อ
อืมแม่นื
อืมสิเป็น
ม
ส่วนมากเลขเล่าตัวท้าย
นี่มันสิเป็นหกหกศูนย์บ่อาจจะเป็นหกหกหนึ่งจังซี่นะเราบอก
โอ
ปูเพิ่น้ก็บ่ค่อยหูยินเนาะพี่น้อง
ขึ้นเอาลงเอา ครับ
แม่น
อยู่องค์เดียวเลยบ่ค่ะนี่
กูบ่ได้ลำลีลำไรนี่คือว่าก็เมียมาสุกเสียกูบ่ได้ลำลีลำไรบ่ให้แล้วแล้วไปมันยากไปไปไป
โอ
อ่า
จ้าแม่น
้เพิ่นบ่เว้าดูค่ะ
บ่เว้าดูบ่เว้ามากบ่พูดมาก
เขียนให้เลยเนาะค่ะปู
เขียนให้เลย
คัน
เจ้ามาอีกเจ้าก็ได้สัวเก่าคือเก่านะ
นั่น
อืม
เที่ยเดียวแล้วเลยเนาะค่ะแสดงว่าบ่ต้องจุดธูปเนาะค่ะมื้อนี้
อืม
บ่จุด
มาร้อยเทีย
ได้แล้วอืม
มาร้อยเทียก็ได้ตัวเก่าแล้วว่า
โอ
สำห้รับปูนี่นี่
อืม
เขียนก้อนบานนี่
ค่ะ ยังยังมีอีกบ่ค่ะ
อืม
โตกัน
นั่น
นี่ตัวกัน
กันตัวใดค่ะนั่น
เนี่ยนะเราเขียนให้น่ะ
เอา
หันออกมา
อืม
นั่นศูนย์สิเป็นหนึ่งเท่านั้น
ศูนย์สิเป็นหนึ่ง
โอ้ หนึ่งตัวเดียวโอเค
อืมตัวกันโอเค
อืมก็หกหกศูนย์หกหกหนึ่งอันละ
มาหอดปูเขียนให้โลดท่านผู้ชม เพิ่นเอิ้นปู่หูว่าซั่นหูเพิ่นบ่ดี ว่าปูโน่นดู เป็นครั้งแรกที่ทางช่องได้มาเนาะค่ะป๊าดวิวทางหลัง คือได้แต่พี่น้องว่าสิมาจุดอยู่นี่ละที่แรก ปูพายเลขก่อนนะคะก็เลยบ่จุดที่แรกเพิ่นสิบ่ให้ซ้ำเนาะ ไปพาพี่น้องไปอธิษฐานจิตเอา อืม ขนลุกเลยค่ะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณแม่ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้า
โอ้มาทางหลังคือขนลุกแถบาดนี่พี่น้อง
นี่เราอยู่ที่วัด
สาธุ
วัดดูอะไรนะครับ วัดอะไรนะเบิกครับ
ปูอันโน่นดู
ปู่โนนดูนะครับ คือพระธาตุเก่านะครับจริงๆครับผม
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ
ขนลุกเลย
ผมที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับ ปู่อยู่องค์เดียวนะครับหูก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับเนาะ
อืม
แต่ปู่เนี่ยก็บอกแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับคือแต่ละแม่น
อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ถวายปัจจัยปูเพิ่นเนาะ ค่ะ เอฟซีอยากรวมบุญน้ำปูก็ได้เด้อค่ะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำเนาะ โอเค
มาด้วยตัวเองก็ได้ค่ะพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์
ขันผู้ว่าสะดวกเพิ่นจะฝากน้ำฝากหยังมาให้ปูก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ค่ะปูโนนดูนะคะเป็นครั้งแรก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับปู่นนดูนะครับ
ได้มาถ่ายทำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำเดี๋ยวเราไปนะครับ
ก่อนจะซื้อ ลอตเตอรี่ก็ให้อธิษฐานจิตเอาเด้อพี่น้องปองไป
ได้มีโอกาส ครับ บางทีอาจจะสื่อสารกัน
เดี๋ยวอันแอดกะสิไปจุดธูปคือกันแหละ ค่ะสำหรับปู่นนดูให้เม็ดเดียวหางเดียวนะคะ กาตัวกันกับหกหนึ่งนะคะหกหกหนึ่งนะคะตัวจริงๆของเพิ่นกับหกหกศูนย์ ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้กราบสวัสดีงาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม